ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับนักแสดงอีกครั้งหนึ่งเตรียมตัวเข้าสู่บรรยากาศของนะครับงานเดินรถเรียนเชิญที่บริเวณเก้าอี้ขอบพระคุณครับ นะครับทางด้านของกองช่างแสดงอีกครั้งหนึ่งครับ
เฮ้เธอเป็นผู้สมัครเบอร์ใหญ่แวบแรกที่หันไปมันเข้าหัวใจอย่างแรง เฮ้เธอบอกนโยบายมาให้ทำให้ฉันหวั่นไหวแล้วชอบใจอย่างแรง ก็อยากจะเดินเข้าไปหาไปทักแล้วเล่นกับเธอว่ารักอยากให้มาเป็นผู้แทน แล้วผู้สมัครที่เคยตอนนี้ ไปเลือกตั้งทุกอำเภอ ทุกคนและรู้ไหม จะเลือกคนดีให้เข้าไปจะไม่ใครซึ่งให้กับใครจะไม่พิธาเท่า จะเลือกเธอแค่คนเดียวอย่าทำให้เสีย รักจริงก็ให้มาขอแต่ถ้ายังให้รอจะไม่เลือกจริงๆผู้สมัครต้องคนดีจริงๆไม่ใช่ได้แล้วทิ้งท้องถิ่นเสียหายว่าท้องถิ่นนั้นจะวุ่นวายเจ็บช้ำกันมากมายแล้วนะพี่เฮ้อ จะเลือกคนนี้ให้เข้าไปจะไม่ขายเสียงให้กับใครจะมีเพียงเธอเท่านั้น จะเลือกเธอแค่คนเดียวจะมอบให้เธอไปทั้งกายก็เพียงแค่เธอร่วมมือกัน ฉันยอมเลือกเธอทุกอำเภอ
นะครับ ท่านผู้อำนวยการ ท่านปลัดจังหวัดสระบุรีท่าน พลวัฒน์ เทียนชัยมงคลขึ้นท่านประธานในพิธีด้านบนเวทีครับ
จังหวัดสระบุรี กระผมพันตำรวจตรีอุทัยบุญรอด ผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรี ในนามของผู้ดำเนินการ จัดกิจกรรมขอขอบคุณท่านปลัดจังหวัดสระบุรี ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเชิญชวน 20 ธันวากลับบ้านใช้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นอย่างสุจริตในวันนี้ได้มีประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด โดยกำหนดให้มีการเลือกตั้งในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 เวลา 11:00 น. ถึง 12.30 น. พร้อมกันทั้งประเทศ และยังให้จังหวัดที่ได้รับรางวัลสื่ออัตลักษณ์ท้องถิ่นจำนวน 6 จังหวัดประกอบด้วย 1. สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ 4. สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดนครราชสีมา การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีที่จัดขึ้นในวันนี้ จัดกิจกรรมเดินรณรงค์ในครั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรีได้รับความร่วมมือเป็นอย่าง ยิ่งจากหน่วยงานภาครัฐสถานศึกษา จัดกิจกรรมครั้งนี้ กระผมขอเรียนเชิญผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี
ท่านปลัดจังหวัดสระบุรีที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดให้สิทธิ์เลือกตั้งท้องถิ่นอย่างสุจริตโปร่งใสในวันนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีได้ร่วมกับณบริเวณลานกีฬาพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถาน โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำชุมชน ประชาชน และนักเรียนนักศึกษาจำนวนไม่น้อยกว่า 500 คน โดยเริ่มปล่อยขบวนเดินรณรงค์จากพุทธสมาคมสว่างรัตนตรัยธรรมสถาน เดินไปตามเส้นทางข้ามถนน ไปทางที่ทำการไปรษณีย์แล้วเลี้ยวขวาถนนเลียบทางรถไฟถึงพหลโยธินข้ามทางรถรณรงค์ประชาสัมพันธ์การเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีให้กับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง ในการจัดกิจกรรมเดินรณรงค์ครั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรีได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่งจากหน่วยงานของภาครัฐสถานศึกษาที่เป็นกำลังสำคัญในการติดมาร่วมกิจกรรมเดินรณรงค์และขอขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านที่มาร่วมทำข่าวในวันนี้ วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญท่านปลัดจังหวัดสระบุรีกล่าวเปิดการเดินรณรงค์กิจกรรมเชิญชวน 20
ตรวจการเลือกตั้งประจำจังหวัดสระบุรีท่านตัวแทนท่านนายอำเภอเมืองสระบุรี วันนี้จริงๆแล้วท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านไตรรัตน์ รัตนสุคน อยากจะมา ร่วมกับพวกเราในการ รณรงค์ ให้พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสระบุรีได้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งทั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดและนายก องค์การบริหารส่วนจังหวัดซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 20 ธันวาคม 2563 ที่พวกเราทราบกันดีอยู่แล้วประจำจังหวัดแล้วก็คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีเนี่ยนะครับได้ร่วมกันที่จะ รณรงค์แล้วก็เชิญชวนประชาสัมพันธ์นะครับให้พี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิ์
ของเราในวันนี้จะได้เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับเลยนะครับ พร้อมแล้ว 5 4 3 2 1 หย่อนลงในส่วนของ บัตรเลือกตั้งครั้งหนึ่งครับ ขออนุญาตช่างภาพบันทึกภาพขออนุญาตช่างภาพ สักครู่นะครับให้ช่างภาพบันทึกภาพสักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ข้างหลังประมาณนี้ครับ นะครับ 2 1นะครับข้างหลังขออนุญาตพอผมนับ5 4 3 2 1นะครับให้ชูมือขวาขึ้นแล้วเฮ้พร้อมกันนะครับ5 4 3 2 1 เชิญ ประธานในพิธีนะครับจะปล่อย ครับนะครับก็เรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับให้นักเรียนควรกลับไปนั่งที่บริเวณเก้าอี้ทั้งหมดนะครับ เชิญนะ เดี๋ยวเราจะนะครับเซตขบวนนะครับ แล้วนะครับ ที่เดินแจกเลยนะทีมงานการศึกษาครับตอนนี้ผู้ประชาชนอยู่ในรถนะครับอยู่ในรถเมื่อกี้ที่ผมบอกเอาลงไว้ชุดหนึ่ง นะครับ ทีมงานการศึกษาอยู่ที่รถ4ประตูนะครับ เอาลงได้เลยนะครับเอาลงได้เลย นะครับ แล้วเดินแจกนะครับทุกท่านนะครับทีมงานเดินแจกไปเลยนะ